สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่ารุ้งแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม และม็อบที่เรียกตัวเองว่าราษฎรได้โพสต์รูปนางสาวเบญจาอปันหนึ่งในแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์พร้อมทวีตข้อความบนทวิตเตอร์ บอกว่าช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา เบญจามีสอบวิชาแรกวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ตำรวจก็ขยันมาจับศาลก็ขยันออกหมายค้น ออกหมายจับจริงๆชีวิตนักศึกษาในยุคเผด็จการศักดินาแล้วก็ใส่แฮชแท็กเบญจาโดนจับ นอกจากนั้นรุ้งปนัสยายังโพสต์อีกว่าตอนนี้เบญจายังไม่ถูกควบคุมตัวนะคะและกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่ส่วนตำรวจกำลังไปขอหมายค้นเพื่อมาจับเบญจาที่ห้องค่ะ ขณะเดียวกัน ทวิตเตอร์แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็โพสต์ข้อความเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีว่าด่วนเบญจาอปันถูกตำรวจเข้าจับกุมตัวด้วยหมายจับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองขณะนี้กำลังถูกนำตัวไปที่สน.ทองหล่อขอให้ทุกคนช่วยกันกระจายข่าวและติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเบญจาต้องได้ประกันตัวเพราะสิทธิการประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องได้รับอย่างไรก็ตามเนี่ยทวิตเตอร์แนวร่วมธรรมศาสตร์ก็มาโพสต์อีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกา ระบุว่าเบญจายังไม่ได้ถูกจับหลังจากที่เมื่อเช้านี้ได้มีตำรวจนอกเครื่องแบบมาเฝ้าและเตรียมจับกุมที่ใต้หอพักที่เบญจาพักอาศัยอยู่ปรากฏว่าทางตำรวจไม่ได้ขอหมายค้นมาจากศาลมาด้วยก็ทำให้ตำรวจต้องถอนกำลังกลับไปเพราะไม่สามารถขึ้นไปแสดงหมายจับและจับกุมตัวเบญจาที่กำลังเตรียมสอบอยู่บนหอพักได้ถึงแม้ว่าวันนี้ตำรวจจะไม่สามารถจับกุมเบญจาได้เนื่องจากไม่มีหมายค้นแต่ว่าหมายจับยังคงมีอยู่และคาดว่าครั้งหน้าตำรวจจะนำกำลังมาจับกุมเบญจาพร้อมกับหมายค้นแน่นอนขอให้มวลชนติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเพราะตำรวจไทยไว้ใจไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับของทางด้านรุ้งปนัสยาที่พยายามปั่นนะครับว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยนะครับเตรียมดำเนินคดีกับบรรดานักศึกษาที่เป็นแกนนำในการเคลื่อนไหว การชุมนุมทางการเมืองนะครับ และบอกว่าพวกตนนั้นเวลานี้กำลังอ่านหนังสือสอบนะครับก็ดูเหมือนว่าจะขยันขึ้นมาทันทีทันใดทั้งที่ก่อนหน้านี้คนพวกนี้นั้นก็ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ทุกวี่ทุกวันไม่เห็นจะขยันในการที่จะอ่านหนังสือหรือว่าขยันในที่จะเรียนหนังสือเพื่อที่จะสอบนะครับแต่พอตำรวจนั้นมีหมายจับตำรวจนั้นมีหมายค้นศาลออกหมายจับก็กลายเป็นว่าคนพวกนี้อยากจะมาตั้งใจเรียนนะครับดูแล้วกันครับว่าเบญจาอปันนั้นเนี่ยครับจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าดำเนินการจับกุมเมื่อไรอย่างไรในขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับส่วนของเพนกวินพริชชีวรักษ์นั้นเจ้าหน้าที่ นะครับหรือว่าศาลก็ไม่ได้ให้ประกันตัวหลังจากที่แม่นั้นไปยื่นหลักทรัพย์เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาทเพื่อขอประกันตัวช่วยชั่วคราวแต่ว่าศาลไม่อนุญาตเหตุเพราะว่าเคยอนุญาตแล้วและเพนกวินนั้นไปก่อเหตุซ้ำครับ